ครับผมตอนนี้เราก็จะมากิน
ก็เลยนะสวัสดีทุกคนนะครับ
ผมพูดในกล้องครับ ผมก็จะมากินแหนมเนืองนะครับที่
มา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 
เอ่อ
แดงแหนมเนืองครับวันนี้
แกนะซื้อมาจากหนองคายนะครับ ผมเป็นสาขาที่สองนะครับ
ชุดหนึ่งสองร้อยหกสิบบาทเป็นชุดใหญ่มากเลยแต่
แดงไหม
แดงแหนมเนืองนะครับผมซึ่งเคยมันมีร้านหนึ่งอยู่อุดรด้วยนะครับ
เราไม่มีของมานะ พี่ดูดิเยอะมากเลย
แต่
นะ
ที่นี่มีที่หนองคายด้วยนะเดี๋ยวจะมากินให้ดูนะครับว่า
พี่
เราเน้นกินพร้อมบรรยากาศ
เอาแบบติดดินนะครับทุกคน
ของคุณจะเอาลองไหม
ไม่เป็นไรครับผมผมชอบนั่งพื้นครับ
โอ้
เออเฮ้ยน้ำ
พวกเราหนีข้ามประเทศไม่ได้
เนี่ยเอาน้ำจิ้มใส่มาเลย นะน้ำจิ้มเผ็ด
นี่
น้ำยำ กูว่าน้ำยำมันเหมือนเหมือนกัน เนาะ
อืม
ว่าน้ำยำเหมือนกันแล้วก็ถั่ว
อืมเอาเลย
นี่ ผัก
เล่นเหรอ
โอ้โหน่ากินว่ะ
ไม่รู้
นี่นะ
สวัสดีครับผมแฟกกระดิ่งปันรอยยิ้มนะครับ
ทำไปทำมาน่ากินมากเลยนะตอนแรกเรากินนี่คนละชิมก่อน
จาน
อืม
นี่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 ไข่เขาเรียกว่าไข่แล้วนะ พันไข่พันไข่อ้าวอ้าวกินกินอ่าพันไข่ก่อนมาคนละชิ้นก่อนจุ่ม
เดี๋ยวหน่อย แกไป
จุ่มครั้งเดียวนะฮะอย่าจุ่มหลายครั้งนะนี่อุ้ยพันไข่
ก็คือคำเดียวเข้าไปเลยเนาะ
เออคำเดียวไปเลย พันไข่ครับ
ตอนชิมเบิ่งเลย
เอากินทีละคนสิ
หืมผมเนาะ
อืม
อ๋อมันมีน้ำจิ้ม มันมีคล้ายๆอะไรวะ
อืม
เขาเรียกอะไรเนาะ น้ำกระเทียมเจียวเอ้ยน้ำกระเทียมดองเนาะ มันน่าเป็นไง
อืม
แต่ไข่มันดึบๆมากเลยนะ
อืม
อันนี้มีอะไรอ่ะแหนมเนือง แต่คนลาวเนี่ยเขากินเป็นดุนนะคุณอยากรู้วิธีคนลาวเขากินป่ะ
จับมากัดเลย
ยังไง
ถือกล้อง
อ่ะ
อืม เงาเขาจะเขาเขาจะกินแข็งแข็ง
นั่งดูกินเลย
อ๋อแต่ผมกินแบบอ่อนๆนะ ไม่เหมือนกันเนาะ
อืมน้ำลายกระเด็น กินแบบนี้จะเปลืองไหมไหม ของนี้มันจะเปลืองไหมนะ
ก็น่าจะเปลืองอยู่
เออว่าน้ำจิ้มมันอันนี้เนาะ ทำไงดีเรากินแบบคนไทยแล้ว
กินแบบคนไทยเลยละ
เดี๋ยวขอขอนิดนึง <laughs> เอาวางกล้องเลยก็ได้อะกิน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 เลยดีกว่าอะ
เอาเลยอ่ะ
ถ่ายได้ก็ถ่ายถ่ายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหิวแล้วตัวใครตัวมันละ
อืม
ก็อันนี้แหนมเนืองก็ไว้กัดเอาแล้วกันผักก็
ครับผม
แล้วจะห่อเอา
หยิกหักเอาก็ได้มั้งไม่ต้องกัดถ้าเกิดกลัวนะ
อืมหักเอาเออหักเอาหักเอา
ใช้นิ้วหักเพราะมันเป็นสามข้อ
ใช่
สามข้อ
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 สามข้อเออ
ตามขอ
นี่เนาะ
ผมไม่ต้องไม่ถ่ายแล้วหิวละ
ไม่หรอกต้องหายหรอก
ไม่ถ่ายแล้วหิว
แล้วก็จุ่มก่อน
อืม
สั่นจนจะเป็นเบาหวานอยู่แล้ว
อืม แต่จะเป็นเบาหวานแล้วหิวจัด โอ้โหแอร์ตั้งสีน่ารักมากตรงครับ
กลายเม็ดคาราบาวแล้วเหรอ
อืมอันนี้ แล้วก็หมูยหมูแหนมเนืองเฮ้ยแล้วไอ้ชุดพริกไปไหนหมดวะ พริก
พริกเหรอครับ
อืม
เห็นมันอยู่ในน่าจะถุงนี้นี่นี่
โอ้อืม
ต้องได้เทออก
อืม
ถุงนี้แช่น้ำ
อืม
นี่นะ
นี่คือเปื่อยเลย
แล้วทำไมเราไม่เทอันนี้อันนี้เลย
อืม
มีเทลงนี่เลย
อืมเทลงเลย
มา ผักห่อผักห่อ เฮ้ยแต่อร่อยว่ะ ใครเคยมาหนองคายนะจริงๆเขาก็มีที่นั่งกินในร้านดีดีนะ
อืมดีมากเลยแหละ
เราบ้านนอก
แต่ไม่กิน
มาเลือกใต้สะพาน
เราตักยังไงล่ะพี่ชัน
อืม
นี่แหละสนุก
อืม
คนไหนมาหนองคายจำไว้เลยครับใต้สะพานมิตรภาพไทยลาวอ่ะมันมีที่นั่งกินอ่ะมันเป็นร่มให้เราเลย
สนุกจริง
ฝนตกก็ไม่เปียกครับอืม
นี่ก็มีพริกแล้ว
อืมมีพริก
มะม่วงอะไรอะ
มะม่วงอยู่ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยมะม่วง ใช่ไหม
ผสมเลยผสมเลย
อ่ะหมดแล้วล่ะกินให้หมดไม่หมดไม่กลับครับวันนี้
อืม
กินไปเรื่อยๆอืม
ไม่มีช้อนเนาะ
ไม่เป็นไรใช้มือนี่แหละแบบอีสานเรานี่แหละ
ก็เดี๋ยวเราลืมอ่ะเรา เราการบ้านเรา
ไม่ได้เตรียมพร้อมเท่าไหร่
ไม่เตรียมพร้อม
คิดจะมาก็มาเลยแม่
อ่ะเราก็
นี่ไงพี่ชันเนี่ย
ตักครั้งเดียวเลยเนาะ
เอาฝาขวดได้ไหมตักน้ำจิ้ม
เออเอาฝาขวดเด็กเปิดเลย
อืม
โอ้โหพี่ชันฉลาดเลยเนี่ย
เฮ้ย เออทำไมฉลาดงี้วะ นี่แล้วก็เอาฝาขวดนี่ครับตักน้ำจิ้มเลย เออ
ขวดใครขวดมันนะ
เมียใครวะเนี่ย
อ่ะ ฉลาด
ฉลาดขี้โกงที่สุดอือหือ
อืม
เออนั่นแหละนี่ก็ได้พริกนะ และไอไอหมูเนี่ยครับของใครของมันกัดเป็นชิ้นเลยครับ
ตักเยอะ
อืมเอาไปกินเลย
อือหือ
นี่ของอร่อยกินกับผักเนี่ย
ข้างนอกมันหอมแล้วก็ข้างในนุ่มนุ่มเนาะ
อืม
มันเป็นคล้ายๆหมูสามชั้นอ่ะ จะออกแบบ
ก็กินกับผัก
รสชาติเหมือนหมูยอผสมแหนมแต่ไม่ได้เปรี้ยวอร่อย
ครับ ด้วยอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อือหือ
ร้อน
ๆน้ำจิ้มงาน
อืม
ร้อน
มาฮอต
อืม ไอพริกน้ำซอสพริกอ่ะ
นี่ครับพริกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ให้จักรี จักรีแกะถุงเมื่อกี้แกทำไม่สำเร็จอ่ะ
อืมไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
โอ้ย ตีจักรีหน่อยดิ
เดี๋ยวทำช้า
เอาตะกี้
หิวตามเลยอุ้ยอร่อยจริงๆนะครับบรรยากาศเลยสุดยอดมาก
หิวข้าวอะตอนนี้
เฮ้ยอากาศไม่ร้อนด้วยนะ
นี่ไงนี่ไงอ่ะ
ลมพัดเย็นดีครับมันมันมันโล่งไง
เอาใส่อะไรดีก่อน
ใส่อะไร
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
หืม
อะไรใส่งุ่นเลย
ไม่มีช้อนครับ ใช้ฝาเนอะ
กินแบบอีสานเราไอ้แหละ
ปอเปี๊ยะเนี่ย
ล้างมือแล้วนะล้างมือแล้วนะ
เขาเรียกปอเปี๊ยะเนาะ
ล้างไปล้างมือใครมือมัน
อือหือ อันนี้ไข่ นี่ครั้งแรกป่ะ
ไข่อะไรครับไข่หอบอ่ะ
อะไร
ไข่ห่อเคยกินกี่ครั้งละ ไข่ห่ออร่อย
นี่แหละ
ตอนแหนมเนืองกินหลายครั้งนะครับแต่ไข่ห่อยังไม่เคย
อืม ไข่ห่อเนี่ย น้ำจิ้มเขาเนี่ย จะมี กลิ่นกระเทียมดอง ชัดมาก เลยทำให้
บาปกรรมกินก่อนเขา
อืม
กินอ้างเขาเหรอ
อืม
บรรยากาศดี ข้างบนนี้สะพานมิตรภาพไทยลาวนะ
กลืนน้ำ กลืนน้ำลายตามๆกัน
อืม อันนี้ขอจุ่มครั้งแรกได้ไหม
อืม
ขอจุ่มครั้งแรกได้ไหม
ครั้งแรกจุ่มเลยครับ
ครั้งแรกจุ่มได้เนาะ
จุ่มไปครับ
เพราะขี้ฟันยังไม่ติด
นี่ฮะขอจุ่มครั้งแรกครับ อื้อหือ คุ้มคุ้ม อร่อย
อืม
ต้องยัดพริกเยอะๆนะ
เขาบอกว่าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับ เขาจะส่งให้เร็วที่สุด อย่าลืม search
แดง
แดงแหนมเนือง
อยู่ดอนเขียวน้ำเนียง
อยู่หนองคายครับ เดี๋ยวเขาส่งให้เพื่อเผื่อพรุ่งนี้ก็ได้ของกินเลย ใครหิวตอนนี้อยู่เมืองไทยนะ โทรไปเลยครับ อื้อหือ
เขาว่าไงคอมเมนต์อ่านมา
หึ ลงพริกพริกยังไม่ได้อีกใช่ไหมเนี่ย
มามา
อ่ะข้างล่างก่อน
แล้วใครเอาฝาเนี่ยออกมาเนี่ย
ยังไม่
มันจะจม
อ๋อมีจะจม อืม อร่อย ผมว่าอร่อย อร่อย อร่อยอยู่ฝั่งนึงเห็นไหม
อร่อย
อืม
ฟังไหน
ว่าไง
ตรงนี้คนบอกว่า ยังแหนมเนืองไม่อร่อย สู้ สู้ ถือก็อดอ่ะ
ขณะที่ยังไม่ลงปากก็สามารถ ได้ได้ได้เลย
มันมีอะไรบ้างนี่ผักอะไรนี่
หืม เออมันมีมันมีใบมะกอกด้วยเหรอ
อืม
ใบมะกอกมัน
อืม ดอกกระโดนนะ
อ๋อ
จะดึงให้หนู
เอาจิกด้วยดอกกระโดน นะ
อืม
จิกป่ะ
อืมน้องนกน้องนกมา
เปรี้ยวๆเหรอ
มะกอก อร่อย
ไม่ไม่น้องนกน้องนกใจไป
พิราบวะนกอะไร
อืม
หิวไหมเดินหาอะไรกิน
อือหืออร่อยว่ะ
มานี่มากินน้ำกัน
เออมากเลย
อืมกำลังกำลังจะเดินเข้ามาละ
เฮ้ย มีสาระแหน่ด้วย
มาเนี่ยเร็ว
จัดแล้วไง
เปปเปอร์มินต์
มาเร็วมากินน้ำกัน
อือหือผมวิ่งปั๊มมา
ข้ามได้เหรอ
เฮ้ยอร่อย เอาไหมเอามะกอกไหมมะกอกหวานดิเปรี้ยวดิ
ได้ได้มา
กินแบบนี้ดีกว่า
ว่าหักจิ้มแล้วกินผักที่หลังดีกว่าแบบนี้ตอนนี้
ใช่
อืม
ดีกว่าห่อ
อร่อยนะ
ห่อนี่คือ
โอ้ย ไอไอไอปอนมันกินเฉพาะไอ้นี่อย่างเดียวเลยนี่หว่า
อะไร
หมู
อืม
เฮ้ยแต่หมูก็อร่อยจริงๆเนาะ
ผักขมสมัดเลยวะ
น้ำจิ้มถั่วตัดหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดครับ
คนไหนอะหมู
อือหือ
กินอวดคน
ตอนแรกอยากจะถ่ายเป็นคลิปให้ดูอะ
ไม่ไหวหิวก่อน
ไม่ไหวหิวจัด
อืม
มันไม่ถ่ายเลยแต่ต้องยอมรับว่าอร่อย อร่อยแล้วคุณภาพดี ชุดเล็กร้อยกว่าบาทร้อยแปดสิบบาทรู้สึกว่าจะได้ ห้าดุน
อืม
ได้หมูยอแบบนี้